นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it, put it just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it.
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับซื้อล้อแม็กเก่าและแบตเตอรี่รถยนต์เก่าให้ราคาดีให้ราคาสูงมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับท่านใดที่มีล้อแม็กเก่าหรือแบตเตอรี่เก่ามือสองใช้งานไม่ได้แล้วเก็บเอาไว้ไม่มีค่านำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับซื้อล้อแม็กเก่าและรับซื้อแบตเตอรี่รถยนต์เก่ามือสองเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้งานนำมาขายให้เราได้เลยนะครับเรามารับซื้อถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม